เอาก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาอยู่กับ POMGIRL Channel นะคะ ในช่วงของ POMGirl Gaming นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไมค์อีกแล้ว เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันอย่างเดิมนะคะ ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า mc เศษศิลป์ .net นะคะ ดู lag ๆยังไงไม่รู้อะโอ้ย lag มาเล่นกันเลย นะเลือกอันเดิม คนเดิมเพิ่มเติมคืออันเดิม โอ้ยแหลก โอ้โห จะ100คนแล้ว ทางไหนวะเนี่ย อ๋อ ด้านหลัง โอ้ย เราจะลอง แมปใหม่บ้าง แมปใหม่ ตัวไหนดี ตัวไหนดีล่ะ เอาตรงที่มันมีคน ตัวนี้ก็ได้ ไงนาย เราอยู่ด้วย สีเหลือง เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้สีเหลือง เอ้ย มัน <laughs> ตันอะ ไม่เป็นไร เราไปสำรวจสีอื่นก่อนดีกว่า ไปไป ไหนดูซิว่าเตียงอยู่ทางไหน เตียง น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ด้านบนขึ้นได้ไหมเนี่ย มีทองอยู่ตรงนี้ มีเพชรด้วยอ่ะ มีเพชร มีทองแล้วก็มีเพชร อ้าว แหลก ข้างบนนี้มีอะไร อยากให้แบบแหลกๆแล้วเข้าไปได้ แล้วก็แหลกบักออกไม่ได้ <coughs> เสียงแหบ เฮ้ย มีคนเข้ามา2คนเองเหรอ ทำไมมีน้อยจังเลย ออกไปเลือกเซิร์ฟใหม่ เอ้ย ออกไปเลือกแมปใหม่ อุ้ย นี่ไง แบ่งแยกสีเขียว อยากให้เพื่อนมาเล่นด้วยจังเลยอ่ะ แต่เล่นไปอัดไปมันจะดีเหรอ เฮ้ย แต่มันก็ดีอยู่นะ เล่นไปอัดไป แหลกจังเว้ย โอ้โห สกินเรา เริ่มในไม่ช้า เริ่มแล้ว ตรง ไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย Emerald ดีกว่าเว้ย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ Emerald Head เออ ไอ Demon เอามีการตีกันเองด้วยเหรอ ไม่น่าใช่ เร็วๆ ขอสัก 7-8 อัน 10 อันก็ยังดี ไปแลกก่อนดีกว่า นี่ไง 3 1 1 แหลกจัง รู้สึกหน่วงๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวดู frame rate ก่อน frame rate ปรับเท่านี้ โอเค มา 23 โอ้ย เมาส์ เอื้อ กากไว้เรา แต่เราก็ทำได้ อ้าว อ้าว What the คือแบบ แบบนี้เหรอ เฮ้ย คืออะไร งง คือแบบ ตายแล้วก็แบบอย่างนี้เหรอ เอาละค่ะ ก็ แล้วเจอกันใหม่นะคะ หรือเปล่า เอาไงดี อ่ะแถมให้อีกอันนึง คืองงมาก อะไรวะ ตบปุ๊บ เด้งออก คืออะไร อะไรอ่ะ วินาย มา ต้องเจอสีแดง ชนะทุกตา เมื่อกี้ไม่ใช่สีแดงเฉยๆ มันไม่ใช่สีแดง ก็เลยไม่ชนะ โอเค เตียงจะอยู่ในนี้ ใต้นี้ อ้าว Holy โอ้ย นี่ถ้าเราพลาดแล้วตกลงไปเราจะเด้งออกไหมเนี่ย น่าคิดว่ะ ถ้าเราพลาดแล้วเราตก เราก็เด้งออกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวค่อยลอง ตอนนี้รอเวลา รอเวลาอย่างเดียว ทำไมสีฟ้ามันใกล้ๆวะ มันไม่ใกล้นี่วะ เท่ากันทุกอัน เริ่ม โอ้ย นึกว่าค้าง เฮ้ย แต่เมื่อกี้ก็ค้างนะ แล้วตัวนี้มันมีไว้เพื่อ มีไว้ทำเพื่ออะไรเนี่ย แลกได้เหรอ แลกไม่ได้ ใครว่าแลกได้ ไอ้บ้า โอ้ย มา เอ้า โอ้โห เฮดช็อต ไม่มีตะกร้าให้หน่อยเหรอ จริงด้วย เราต้องทำหน้าที่ปกป้อง ปกป้องแบบกากๆ ทีมมันมีอยู่แค่เนี้ย สีเขียวไปแล้ว ดีนะเราไม่เลือกสีเขียว เอ้ย ไอ้บ้า อะไรคะ กี่นาทีแล้ววะ มันบุกเร็วมากเลยอ่ะ โอ้ย เอาไงดี ถ้าอัดแบบแพ้ๆไปอย่างเงี้ย ผู้ชมจะว่าเราไหมอ่ะ เอาเถอะแค่นี้แหละ เอาละค่ะ ก็วันนี้ก็ ตายแบบงงๆนะคะ ก็ ตามนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย